ด่วน ดีเจโก ดีเจวัย สามสิบหก ปี พลัดตกจากโรงแรมกลางกรุง เสียชีวิต ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อ แพทย์นิติเวชจุฬา และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุชายพลัดตกจากที่สูง โรงแรมแห่งหนึ่ง ภายในซอยสุขุมวิท ยี่สิบ เขตคลองเตย โดยที่เกิดเหตุลักษณะสวมเสื้อสีดำแขนสั้น กางเกงลายบ็อกเซอร์ นอนคว่ำหน้า สภาพแขนผิดรูป อยู่ริมรั้วบ้านของประชาชนที่อยู่ติดกับโรงแรมดังกล่าวล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข่าวช่อง สาม ก็ได้เปิดเผยว่า จากการพูดคุยกับเจ้าของบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า บริเวณดังกล่าวก่อนหน้านี้เมื่อ สิบ ปี มีเหตุลักษณะเดียวกันเกิดขึ้น โดยครั้งนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงแรมที่ตกมาจากดาดฟ้า และร่างล่วงมาที่บ้านของตนเอง ซึ่งครั้งนี้ตนเองไม่อยู่บ้าน มีเพียงลูกชายที่เป็นทนายความอยู่บ้านเพียงลำพัง และได้ยินเสียงดังมาจากบริเวณจุดเดียวกันเมื่อในอดีตเมื่อลูกชายออกมาดูก็พบร่างของผู้ชายที่ตกลงมาจากที่สูง นอนเสียชีวิตคาที่ นับเป็นครั้งที่สองที่เกิดเหตุขึ้น ซึ่งเรื่องดังกล่าวก่อนหน้านี้ตนเองได้พูดคุยกับทางโรงแรมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับผู้เสียชีวิตพบว่าคือนายตฤณ เรืองกิจรัตนกุล อายุ สามสิบหก ปี หรือว่าดีเจโก คลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า กรีนเวฟ สภาพนอนคว่ำหน้า สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ กางเกงขาสั้นลายขาวดำ มีอาชีพเป็นดีเจดังที่จัดคลื่นวิทยุที่มีชื่อเสียง โดยได้เข้ามาพักที่โรงแรมเมื่อตอน สิบเอ็ด โมงของวันนี้เพียงลำพัง ก่อนจะเกิดเหตุและเสียชีวิต จากการตรวจสอบประวัติยังไม่พบว่าเคยเข้ามาพักที่โรงแรม โดยครั้งนี้เป็นครั้งแรก